และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์แคลเซียม ก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าควรจะเลือกแคลเซียมชนิดไหนดี ก็อยากให้ฟังข้อมูลความรู้ก่อนนะคะว่า สวัสดีค่ะเภสัชกรมดน้อยค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ เรานิยมเลือกทานแคลเซียมที่ทำมาจากอาหารตามธรรมชาติมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมที่ทำมาจากข้าวโพดนะคะ มีชื่อเรียกทางเคมีว่าแคลเซียมแอลทีโอเนต หรือแคลเซียมที่ทำจากกระดูกปลา มีชื่อเรียกทางเคมีว่าแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ หลายคนจะงงกับชื่อทางเคมีได้นะคะ อธิบายแบบนี้ค่ะว่าสารประกอบที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีชื่อเรียกทางเคมีทางนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นน้ำตาลทรายก็จะชื่อว่าซูโครส น้ำส้มสายชูหมักก็จะชื่อว่ากรดอะซิติกเป็นต้นค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์แคลเซียม ก็อาจจะมีคำถามอยู่ในใจว่าควรจะเลือกแคลเซียมชนิดไหนดี ก็อยากให้ฟังข้อมูลความรู้ก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วแคลเซียมจะมีบทบาทสำคัญกับกระดูกแข็งทั่วร่างกายเลย อย่างเช่น กระดูกแขนนะคะ กระดูกขา กระดูกสันหลัง ที่เราจับแล้วรู้สึกว่าแข็งๆนั่นแหละค่ะ แคลเซียมจะไปเพิ่มความแข็งให้กับกระดูกในบริเวณนั้นๆ แต่แคลเซียมจะมีบทบาทน้อยกับกระดูกอ่อนค่ะ กระดูกอ่อนมีลักษณะที่นิ่มกว่านะคะ กระดูกอ่อนอยู่ตรงไหนก็จะอยู่ตามข้อต่อข้อเข่าต่างๆของร่างกายนะคะ ทั้งแคลเซียมจากข้าวโพดและแคลเซียมจากกระดูกปลา เป็นแคลเซียมที่มีการดูดซึมได้ดีกว่าแคลเซียมในรูปแบบอื่นๆ รวมทั้งมีความปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าด้วย แต่ในการศึกษาในปัจจุบันเราพบว่าแคลเซียมแอลทีโอเนตเป็นแคลเซียมรูปแบบเดียวนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อทั้งกระดูกแข็งและกระดูกอ่อนที่อยู่บริเวณข้อต่อข้อเข่าต่างๆค่ะ เนื่องจากว่าแคลเซียมแอลทีโอเนตเมื่อเราทานเข้าไปในร่างกายแล้วนะคะ จะแตกตัวให้แอลทีโอนิก ซึ่งแอลทีโอนิกเนี้ยเป็น Active Metabolite ของวิตามินซี ก็คือทำหน้าที่ได้อย่างวิตามินซีนั่นเองนะคะ ไปช่วยในกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนในกระดูกแข็ง และกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนในกระดูกอ่อนตามข้อต่อข้อเข่าต่างๆค่ะ และถ้าเราทานแคลเซียม แอล ทรีโอเนต ร่วมกับกรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนถือเป็นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดของคอลลาเจน ที่ร่างกายจะสามารถดูดซึมได้ ทานร่วมกับสารสกัดจากงาดำที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการ anti-inflame ลดอาการอักเสบ ทานร่วมกับแร่ธาตุและวิตามินที่มีส่วนช่วยสำคัญต่อกระดูกและข้อ ก็จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูข้อต่อข้อเข่าต่างๆ เพิ่มน้ำเลี้ยงไขข้อด้วยกลไกก็คือว่าเมื่อกระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่าได้รับการซ่อมแซม ซึ่งก่อนหน้าจะมีการสึกกร่อนไปนะคะ จากอาการข้อเข่าเสื่อมเนี่ย พอได้รับการซ่อมแซมฟื้นฟูแล้วก็จะกลับมา สร้างน้ำเลี้ยงไขข้อได้ตามปกติค่ะ อาการปวดเข่าจากข้อเข่าเสื่อมก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ค่ะ ก็หวังว่าความรู้ในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังในการพิจารณาเลือกแคลเซียมให้เหมาะกับปัญหาสุขภาพของตนเองและครอบครัวค่ะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ